ติฟุตบอลกับพี่แขมนะครับสำหรับคลิปนี้พี่แขมพาไปดูสถิติของสโมสรอินเตอร์มิลาน เนรัซซูรี่อินเตอร์มิลานยอดทีมแห่งอิตาลีของเทรนเนอร์คริสเตียนคิวูนะครับลงแข่งขัน 8 เกมหลังสุด ทั้งหมดครับล้วนมีประตูเกิดขึ้นในครึ่งเวลาแรกนะครับ สรุปเป็นข้อมูลตัวเลขนะครับเกม 8 นัดหลังสุดของอินเตอร์มิลานมีค่าเฉลี่ยการเกิดประตูในครึ่งแรกอยู่ที่ 1.5 ประตูต่อเกม และมีสัดส่วนประตู 0.5 ในครึ่งแรกนะครับเท่ากับ 100% เต็ม ตัวอย่างเช่นวันที่ 13 กันยายนนะครับในเกมปะทะกับยูเวนตุสมีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ 14 30 และ 38 วันที่ 18 กันยายนนะครับในเกมดวลกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับมีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ 42 วันที่ 1 ตุลาคมนะครับในเกมเผชิญหน้ากับสลาเวียปาร์คในฟุตบอล UCL อีก 1 เกมนะครับก็มีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ 30 และ 34 ล่าสุดครับวันที่ 4 ตุลาคมนะครับในเกมหวดกับเครโมเนเซ่ก็มีประตูเกิดขึ้นตั้งแต่นาทีที่ 6 และนาทีที่ 38 พี่ๆครับเวลา 2 นาฬิกาของที่ 22 ตุลาคมนะครับอินเตอร์มิลานมีโปรแกรมหวดกับยูเนียนแซงกิลุสของเฮดโค้ชดาวิดอูแปนะครับ โดยทีมงูใหญ่ครับจะบุกไปเยือนราชันแห่งเบลเยียมนะครับโดยการแข่งขันจะมีขึ้นณสังเวียนลอตโต้พาร์คเรามาพิสูจน์กันนะครับว่าเกมในครึ่งแรกนะครับจะมีประตูเกิดขึ้นอย่างน้อย 1 ประตูเหมือนอย่างที่สถิติได้บอกแก่เราไว้หรือไม่